สวัสดีค่ะสำหรับการทดลองที่ หก นะคะ ชื่อการทดลอง Solar Radiation นะคะ โดยจะมีจุดประสงค์ของการทดลองนะคะ หนึ่ง เข้าใจและอธิบายการทำงานของโซลาร์เซลล์ได้ สอง หาประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ สอง แผงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นมัลติมิเตอร์ที่ใช้วัดค่าความต่างศักย์นะคะ แล้วก็จะมีแผงวงจร และอันสุดท้ายจะเป็นตัวต้านทานนะคะ ซึ่งจะมี สิบแปด โอห์ม สาม วัตต์ค่ะ
สำหรับวิธีการทดลองนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำขั้วบวกและขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ มาต่อเข้ากับตัวต้านทานนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมัลติมิเตอร์นะคะ มาวัดค่าความต่างศักย์นะคะ โดยวิธีการวัดนะคะ เราจะวัดคร่อมกับตัวต้านทานแบบนี้นะคะ
วิธีการเก็บข้อมูลนะคะ เราจะเก็บข้อมูลโดยตั้งเวลาไว้ สามสิบ นาที ใน สามสิบ นาทีนี้ เราจะเก็บข้อมูลในทุกๆ ห้า นาทีจนกว่าจะถึงเวลา สามสิบ นาทีที่เราตั้งไว้นะคะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งแผงที่ หนึ่ง และก็แผงที่ สอง นะคะ แต่แผงที่ สาม นะคะ เราจะใช้แผงที่ หนึ่ง และแผงที่ สอง รวมกันนะคะ เราจะทำการวัด สามสิบ นาที และเก็บข้อมูลทุกๆ ห้า นาทีเหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับการวัดค่าความเข้มแสงอาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ของเรานะคะมีปัญหาเราจึงต้องไป เก็บข้อมูลที่ซำไก่เขี่ยนะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลความเข้มแสงอาทิตย์นะคะ มาเปรียบเทียบกับค่าความต่างศักย์ที่เราทำการทดลองไปเมื่อตอนที่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับค่าความเข้มแสงอาทิตย์และค่าความต่างศักย์ที่เราได้นะคะ เราจะนำมาพลอตกราฟนะคะ แล้วเราจะนำข้อมูลจากกราฟนะคะ ไปหาค่าประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาเอาข้อมูลที่ซำไก่เขี่ยกันนะคะ ไปเลยเราก็จะเสียบแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี เข้าไปก่อนนะคะ เราจะมาเลือกที่ Operate นะคะ แล้วก็ให้ตอนนี้อยู่ที่ Transfer นะคะ เรา select มา เลือกวันนะคะ Edit เลือกวัน พอโอเคเรากด Save นะคะ แล้วก็ทำการ Copy เราจะขึ้นตรงเปอร์เซ็นต์ complete นะคะ จนให้เปอร์เซ็นต์นะคะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการเสร็จสิ้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่อัปโหลดค่ะ โดยดูเปอร์เซ็นต์ complete นะคะ